สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่าประวัติและวัฒนธรรมของโป๊กเกอร์กันนะครับว่ามีที่มาที่ไปอย่างไรกันบ้างครับ โป๊กเกอร์เนี่ยเป็นเกมไพ่ที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในปัจจุบันนี้นะครับ ซึ่งในสมัยโบราณเนี่ยเมื่อย้อนกลับไป 1,000 ปีที่แล้วเนี่ยนักประวัติศาสตร์บางคนเขาก็ได้กล่าวเอาไว้นะครับว่าต้นกำเนิดของโป๊กเกอร์เนี่ยมาจากเกมโดมิโนที่เล่นโดยจักรพรรดิจีนในศตวรรษที่ 10 บางคนก็อ้างว่ามันมีต้นกำเนิดมาจากเกมไพ่เปอร์เซีย ซึ่งมีมาตั้งแต่ศตวรรษที่ 16 แต่เกมไพ่ในยุโรปที่ใกล้เคียงกับโป๊กเกอร์มากที่สุดก็คือเกมไพ่โป๊กครับ ซึ่งเกิดขึ้นที่ฝรั่งเศสในศตวรรษที่ 17 โดยมีพื้นฐานมาจากเกมไพ่พิเมโลที่เป็นของสเปนในศตวรรษที่ 16 กติกาก็คือจะมีไพ่3ใบที่แจกให้ผู้เล่นแต่ละคน และก็ใช้การบลัฟกันเนี่ยแหละครับเป็นเทคนิคในการเล่นเกมนี้ อาณานิคมของฝรั่งเศสก็ได้นำเกมไพ่โป๊กมาเริ่มตั้งถิ่นฐานในอเมริกาเหนือ รวมถึงนิวออร์ลีนและพื้นที่โดยรอบ ซึ่งกลายเป็นส่วนหนึ่งของสหรัฐอเมริกา โดยนำคุณลักษณะของเกมโป๊กเนี่ยมาปรับเป็นเกมที่ใช้ไพ่ 52 ใบ จากนั้นเกมไพ่โป๊กเกอร์ก็แพร่กระจายไปตามแม่น้ำมิสซิสซิปปีและทั่วประเทศสหรัฐอเมริกา โดยเป็นที่นิยมในหมู่ลูกเรือ พวกเรือล่องแม่น้ำที่ขนส่งสินค้าผ่านทางนั้น พวกทหารอเมริกาทั้งทางภาคเหนือและภาคใต้ เขาก็นิยมเล่นโป๊กเกอร์ในช่วงสงครามกลางเมืองกันครับ และโป๊กเกอร์ก็กลายเป็นเกมหลักของผับบาร์ตามที่ต่างๆครับ พอมาถึงในช่วงของการตั้งถิ่นฐานชายแดน ในช่วงศตวรรษที่ 1870 และ 1880 โป๊กเกอร์ก็ได้เริ่มเป็นที่รู้จักในยุโรปมากขึ้นครับ หลังจากที่สมเด็จพระราชินีวิกตอเรียทรงไปได้ยินรัฐมนตรีสหรัฐประจำบริเตนอธิบายวิธีการเล่นโป๊กเกอร์ให้สมาชิกในราชสำนักของเธอฟัง อีกหลายทศวรรษต่อมา เกมไพ่โป๊กเกอร์ก็เลยกลายเป็นที่ยอมรับมากขึ้นในยุโรป อิทธิพลในการเล่นส่วนใหญ่เนี่ยจะมาจากทหารอเมริกันในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 1 ครับ หลังจากนั้นก็ได้มีการพัฒนารูปแบบการเล่นแบบต่างๆขึ้นมา ก็มีทั้ง Five Card Draw Deuce to Seven Draw Stud และเกมที่เป็นที่นิยมมากที่สุดก็คือ Texas Hold'em ครับ ซึ่งเกมไพ่ Texas Hold'em เนี่ยเริ่มมีความโดดเด่นในช่วงทศวรรษที่ 1970 Texas Hold'em เนี่ยก็ได้กลายเป็นเกมหลักของ World Series of Poker ไปเลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับประวัติของโป๊กเกอร์ที่เรานำมาเสนอกันในวันนี้ หากมีข้อมูลขาดตกบกพร่องไปประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ และถ้าหากเพื่อนๆชอบการเล่าเรื่องต่างๆในโลกของโป๊กเกอร์นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ